สวัสดีท่านผู้ชมทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ผมสิพามาทดลองครับ ทดลองตัดต้นมันออกนะครับเนาะ ตัดต้นมันออกประมาณครึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ทางในมันสิเป็นต้นสูงเต็มเนาะครับเนาะ แต่ว่าหม่องนี้ครับ ประมาณสามแถวครับ สามแถวนะครับ ผมก็ได้ตัดออกครึ่งหนึ่งครับ เป็นหยังผมคือเฮ็ดจั่งซี้วะติ <laughs> พอดีผมเบิ่งช่องยูทูบของเฮานี่แหละครับ ช่องหนึ่งเนาะ เป็นระดับอาจารย์ครับ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะ เพิ่นตัดออกนะครับ เพิ่นบอกว่าให้แสงแดดมันส่องถึงพื้นเนาะครับเนาะ มันสิเป็นการบังคับให้ฮากมันเป็นหัวทุกฮากว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะครับ เพิ่นบอกว่า 8 โล 9 โล หรือว่าเหง้าละ 10 โล อาจารย์บ่แนมว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นว่าเนาะ อาจารย์เฮ็ดน่อง 50 โลว่าซั่นเพิ่นว่าเหง้าหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันเป็นพันธุ์มันฟ้าประทานพรว่าซั่น เพิ่นว่าฟ้าประทานอิหยังประมาณนี้แหละครับ ผมก็บ่ทันเก่งเรื่องมันเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันของผมนะครับ น่าสิเป็นระยอง 72 นะครับ ระยอง 72 เกล็ดมังกร จัมโบ้บ่ 81 สายเดียวเนาะครับ ขนตางอนนะครับ แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นครับเนาะครับ น่าสิเป็นระยอง 72 ครับ นี่ก้านมันแดงๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับ ต้นหนึ่งกะ โอ้ สูงประมาณเกือบ 3 เมตรครับ ประมาณเกือบ 3 เมตร 2 เมตรกว่า เกือบ 3 เมตรนะครับนะ หม่องนี้มันงามครับ มันงาม ผมก็เลยทดลองเบิ่งนะครับเนาะ ลองกดติดตามไว้ครับพี่น้อง มื้อผมขุด ผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่าหัวมันแถวนี้นะครับ มันสิเป็นจั่งใดนะครับ ผมก็เบิ่งเพิ่นมาคือกัน แต่ว่าผมมาทดลองเบิ่งนะครับ ถ้ามันได้ผลนะครับ ปีหน้าผมสิเฮ็ดเบิดเลยนะครับ ตัดเบิดเลยนะครับนะ เพิ่นว่าต้องเฮ็ดช่วงประมาณ 3-4 เดือนประมาณนี้เนาะครับเนาะ มันของผมก็ได้ประมาณ 4 เดือนครับ หม่องนี้ 4 เดือนนิดๆ เดือนที่ 5 ย่างแล้วเนาะครับเนาะ แล้วก็อีกรอบหนึ่ง 8 เดือนนะครับ เพิ่นว่าเอาไว้เหลือต้นเดียวว่าซั่น แต่ว่าผมสิเอาไว้เบิด ช่วงนี้ ผมสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะครับเนาะ เพราะว่าต้องเอาต้นใหญ่ๆ มันไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะครับ ของเพิ่นต้นพันธุ์มันขยายขึ้นส่ำขวดน้ำ ขวดน้ำสิงห์ขวดน้อยครับ เพิ่นว่า 10 โล 9 โล 10 โลนี่ อาจารย์บ่แนมว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ น่อง 50 โลว่าซั่นเพิ่นว่าเหง้าหนึ่งเนาะครับเนาะ มาติดตามเบิ่งครับพี่น้อง มื้อขุดนะครับ ผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ